เรียนนายทหารยุทธการและการฝึกนะครับนคตพลพัฒนาหนึ่งนะครับ ในส่วนการจัดการแข่งขันการทดสอบการฝึกเป็นหน่วยภาคกองร้อยนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ ก็จะมีในการทำข้อสอบนะครับทำข้อสอบออนไลน์นะครับ ภาคที่ตั้งเนี่ยครับ ก็จะเกี่ยวเนื่องกับ การทำข้อสอบในระบบ ponpat mooc นะครับ ก็ ในส่วนของกำลังพลกองพลพัฒนาที่หนึ่งก็สมัครไปแล้ว แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เหลือเฉพาะน้องๆพลทหารที่อยู่ในทีมนะครับของแต่ละหน่วย ก็จะต้องทำการสมัครก่อน ผมจึงมาแนะนำนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเข้าไปเว็บของกองพลพัฒนาที่หนึ่งนะครับ ก็ search ที่ Google ได้เลยว่ากองพลพัฒนาที่หนึ่งนะครับ แล้วมาที่มุมขวาบนนะครับ เขียนว่า ponpat mooc นะครับ กดเข้าสู่ระบบนะครับ มุมขวาบนนะครับ เสร็จแล้วเรากดที่ไอคอน Google ใหญ่ๆ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกอีเมลที่ใช้เป็นประจำนะครับ เสร็จแล้วระบบก็จะทำการยืนยันไปที่กล่องอีเมลขาเข้านะครับ บางครั้งนะครับอาจอีเมลจะไม่เข้าสู่กล่องจดหมายนะครับ ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลนะครับ ทางแอดมินนะครับ ฝ่ายแผนก็จะทำการยืนยันให้อัตโนมัตินะครับ ทีนี้พอเรากดไปแล้วเราก็ไปเช็คที่อีเมลของตนเองนะครับว่า มีอีเมลเข้าไหมนะครับ ถ้า ไม่มีเข้าก็อย่างที่บอกครับไม่ต้องกังวลอะไรนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวทางเราจะยืนยันให้นะครับ กดเข้ากล่องจดหมายเสร็จแล้วกดยืนยันนะครับ ก็จะเข้าสู่ระบบ เพียงเท่านี้นะครับ พอเราจะเข้าสู่อีกหนึ่งครั้ง ก็กด ไอคอนที่ Google เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็ใส่หน่วยของตัวเองซะให้เรียบร้อยนะครับ น้องๆพลทหารก็สามารถเข้าได้นะครับ เสร็จแล้วเราจะมาเจอ คอร์สเรียนนะครับ คอร์สเรียนที่เกี่ยวกับการแข่งขันนะครับ ตรงนี้ ในนี้ก็จะมีการ แจ้งรายละเอียดในการ สอบแล้วก็มีคลิปวิดีโอนะครับที่ ให้ดูเป็นตัวอย่างในการทดสอบนะครับ ก็จะมีข้อสอบนายทหารสูติบัตรนายทหารประทวนข้อสอบของพลทหารนะครับ เฉลย นะครับ ก็สามารถเข้ามาแล้วก็ทำการ pre-test ได้เลยก็คือทดสอบนะครับ ก็จะมีคำอธิบายต่างๆ เช่นนะครับ ในวิดีโอนี้ก็จะมีการ โชว์ของ
การใช้ทัศนสัญญาณทางทหาร
นะครับ
ท่าที่หนึ่งรวมพล
ก็ให้ กำลังพลที่รับการทดสอบก็เข้ามาศึกษาตรงนี้ก่อนได้นะครับ
ท่าที่สองข้าพเจ้าไม่เข้าใจ